คนสวย ไป spela ฟุตบอลกับพี่ภาวินไหมคะ เร็วช่วงรอนักเรียน
อ๋อเหรอ
ช่วงรอนักเรียนไม่เอา แล้วตั้งไหนนั่งนี้ป่ะ
นั่งนี้นั่งนี้ได้มานั่งนี้มานั่งนี้นั่งนี้
นั่งนี้ป่ะ นั่งที่ตรงนี้ป่ะ
มา sitta här
นั่งตรงนี้ป่ะ
เดี๋ยวนี่นี่นี่
นั่งป่ะ ไม่นั่งแล้วทำอะไร ไปดูภาวิน spela ฟุตบอลเร็ว
ดูวินก่อนดูวินเป็นนักฟุตบอล
เร็วเข้ามาเร็ว มา hoppa หน่อยเอ้ยวิ่งตรงนี้เอ้ยวิ่งตรงนี้ วิ่งตรงนี้ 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 วิ่งอย่างเงี้ยเร็วเร็วเร็ว เอาเล่นป่ะ เล่นป่ะ พุงอ่ะพุงใหญ่ๆไปไหนพุงอ่ะพุงอ่ะพุงใหญ่ๆไปไหนพุง นั่นไง
ปากกาทางนี้
ทำอะไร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 ฮะทำอะไร
เล่นได้ไม่เป็นไรเล่นได้ตอนนี้เล่นได้อยู่
ตอนนี้เล่นได้น้องดูอย่างเดียวน้องเหนื่อยเหรอ โอ้โหเหนื่อยแล้วยังไม่ทันเหนื่อยละกินน้ำละ
ตอนนอนก็ไม่ได้เอามา
ฮะ
ตอนนอนก็ไม่ได้เอามา
โอ้ยไม่กินหรอกกินน้ำอย่างเดียว ไป ไปก็มาถึงก็วิ่งแล้วเยอะเชียว
ปากกา
เด้อมา โอ้ย